สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอแอปแอปหนึ่งนะคะที่เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับในเรื่องของการบันทึกหน้าจอนะคะเอาไว้สอนหรือเอาไว้แคปหน้าจอหรือทำอะไรที่บันทึกเกี่ยวกับหน้าจอได้นะฮะโดยแอปแอปนี้นะฮะมีชื่อว่าก่อนอื่น นี่เลย Screen Recorder นะฮะเป็นแอปที่ช่วยบันทึกหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะฮะอันนี้เราโหลดมาแล้วนะฮะเนี่ยสีน้ำเงินนี้นะฮะแล้วก็เปิดแล้วก็โหลดมานะฮะหน้าตามันก็จะเป็นสีน้ำเงินนี้ มันจะเป็นเครื่องบันทึกช่วยบันทึกหน้าจอของเรานะฮะมันมีอะไรบ้าง มันก็มีวิดีโอนะฮะมีการบันทึกภาพหน้าจอมีการตั้งค่านะฮะอาจจะให้การบันทึกเป็นเท่าไหร่นะคะก่อนบันทึกจะเป็น3 วินาที อันนี้จะเป็นของมันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้ก็สามารถสมมุติว่าเราไม่อยากได้ส่วนใดส่วนหนึ่งเราก็ตัดทิ้งโอเคนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแอปที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะโหลดแอปนี้มาใช้นะฮะ ก็เข้าไปที่ Play Store หรือถ้าเป็น iOS นี่อะไรนะ ไม่รู้อะจำไม่ได้สำหรับใครที่อยากจะโหลดมาใช้นะคะ ก็ไปที่แอปนี้เลยนะคะ ใช้ง่ายสะดวกมากๆเลย